วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ประเทศไทย
ไม่ใช่
สัตหีบ
ไป
นาวิกโยธินฐานทัพฐานเรือแห่งประเทศไทย
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เอาเราก็มาเที่ยวทะเลเลยครับ
ว้าว เฮ้ยเราก็ต้องรู้ไงว่ามีอะไรบ้าง เอ๊ะ หันหลังมาหน่อยน้อง
มาก ไป ปามี่ แบมบี้ say hello.
ถ้าถ่ายโดนน้อง
เสียงแต่ละคนนะ
น่ารักจังเลย มาดูอะไร ไปคุยกับพี่สิ ไปทานกี่ก้อนคะเนี่ย ขอความรู้ในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ เบื่อ
ขอความรู้ในวันนี้หน่อยค่ะ ขอความรู้
อลิซ่ามาคุยกับเขาหน่อยสิ
อ่ะมาดิ อุ้ยโบโบ
วันนี้เราก็อยู่ที่หาดเตยงาม
มาถ่ายรูปหมู่กันไหม
แล้วคุณล่ะอยู่ที่ไหนฉันน่ะอยู่ที่นี่
ผมไม่แน่ใจว่าเขา
วันนี้เราอยู่ที่นี่ แล้วคุณล่ะ
มึงไม่ต้องทำหน้างั้นหรอกเนี่ยมึงเลย คือจะได้เห็นเองสักที
โอ้ยไม่เป็นไรทุกคน มันเหมือนทรายอะทุกคน คือมันเหมือนที่ที่แบบ ไว้หาปูหาหอย หอยอะไรอะ หอยหลอด มันใช่ที่ที่หาหอยหลอดไหม ไม่ใช่เนาะ แต่มันไม่ใช่ทรายอะมันคืออะไรอะ มันมีอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนเห็นไหม นี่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 เหมือนปลาเลย ไปแล้ว สองสาวเจออะไรคะ คืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อย โชว์หน่อย โชว์
เบบี้ปู
อุ้ย ทำไรมันทำไม อุ้ย
ปูล่วง
ปลาลูกอุ้ยนี่หอยนะทุกคน Oh my god something is ทุกคนคะที่นี่
มันคือปูเสฉวนที่มันอยู่ในเปลือกหอย
ไม่ใช่
ใช่ เนี่ยมันมีก้ามปู
หรอ
ใช่แล้ว
ไม่อันนี้มันเหมือนปูนามากกว่านะ ปูนาคาปู อุ้ยน่ารักจังไอ้อ้วน
ดูเธอดูปูอ่ะ
อุ้ยทุกคนคะดู
ปูอ่ะ
ตรงนี้แถวนี้มันมีแต่ปูเด็กนะคะ
นี่มาดูนี่มาดูนี่เธอมาดูนี่เป็น
อุ้ย
เนี่ยเธอดู กับ เนี่ยปูดูเธอถ่ายไปนู่นเธอสวยมาก
ทุกคนเห็นไหมขยับขยับนี่คือเด็กปูนะไอปู baby crab อุ้ยเหมือนปูแดงเลยทะเลปูแดง ทุกคนเคยเห็นรู้จักทะเลปูแดงไหมมันเป็นอย่างนี้แหละแต่นี่มันไม่สีแดงไง แค่นั้นแหละ ทะเล ชูมือนะคะ ดูกับคลื่นค่ะทุกคนมันมีคลื่นด้วยนะ น้อยอ่ะ แดะ ตรงนี้เริ่มเดินได้ใช่ไหม วันนี้อาริยาเป็นคนนำไกด์นะคะ วันนี้จะมาดูน้ำที่นี่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็จะมองเห็นข้างล่าง มันจะเป็นโซนทรายแล้วก็น้ำค่อนข้างนิ่ง ไม่ใช่นิ่งแบบนิ่งเหมือนน้ำจืดอ้าวก็แต่มันนิ่งที่นิ่งนิ่งที่มีคลื่นเล็กๆแบบมันสามารถพัดเรามาได้ ถ้ามองไปตรงนั้นจะเห็นเพื่อนเรา
ดูน้ำสิ ใส
แต่ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตแถวนี้นะไม่มีปลาให้เห็นเลยสักตัวหนึ่งแบบมองพยายามเพ่งมองแล้วค่ะมันไม่มีปลา มันเป็นแบบ ฟิวทะเลเกลือ ว้ายฟองกระเปียกครับผม มีคนนิดเดียวไม่ค่อยมีคนเยอะเพราะเหมือนที่นี่จะมีปูเยอะมากๆเลย แล้วก็ไม่มีขยะเลย เป็นพื้นที่ที่ไม่มีขยะเลย ในทรายไม่ค่อยมี หินกรวดแต่ไม่มีหอยนางรมไม่มีหอยนางรมอะไรล่ะหอยด้วย เปลือกหอยมันโล่งมากเลยอ่ะ หน่อย ชอบพื้นที่แบบนี้นะเนี่ยโปรดอ่ะ แต่เดินเจ็บหน่อยเพราะว่ามันเป็นคลื่นทรายมันเป็นคลื่น เดินแล้วมันจะตำ มีรูปูรูอยู่ด้วย จะเล่นน้ำเหรอ จะเล่นเหรอ ไปแล้วหนึ่งตามไปน้องอีฟ วิ่งเหมือนพี่สาวเธอหน่อย อุ้ยปูเสฉวน ปูเสฉวน ทุกคนดู ไอเด็กปูไอปูเด็กจะอยู่แถวๆนี้นะคะ น่ารักจุง